สว่วนมะกอกมะกอกอันนี้กินกินดิบๆไม่ได้นะคะ อินทรีก็ไม่ได้เขาเอาไปแปรรูปไม่รู้ว่าไปทําน้ํามันนะปะน่าจะทําน้ํามันน้ำมันมะกอกต้นนี้มีอายุหลายปีะ้ะเก่าแก่บางคนก็เอาไปขายเป็นแบบพวกบอนไซหร,รือต้นไม้ประดับบ้านราคาสูงนี่เหมือนกันถ้าร้อมต้นไปขายด้ันไ่ Vamos, que digamos.